เนื่องจากการถนนเรวดีนะฮะ มีการปรับเปลี่ยนการเดินรถ ในช่วงสงกรานต์คือกลายเป็นวันเวย์ ฉะนั้นทางที่เราจะเข้าและใกล้ที่สุด ที่จุดหมายที่เราจะเอา ลูกชิ้นไปส่งก็คือซอย เรวดี ยี่สิบห้า เราก็จะมาแอบดูคนเล่นสงกรานต์เบาๆช่วงสั้นๆกันว่าเขาจะเล่นยังไง เห็นได้ข่าวมาเมื่อวานว่าปีนี้ คนน้อย ไม่รู้จริงเปล่า แล้วเขาจะเริ่มเห็นประปรายนะฮะ ว่า ลูกเด็กเล็กแดงเล่นกัน โอ้ย ถนน โอเค ด้านหน้าสุดลูกหูลูกตานู้นก็จะเป็นถนนเรวดีหรือซอยเรวดีที่ทุกคนเรียกกัน ส่วนที่เรากำลังอยู่นี่คือซอยเรวดี ยี่สิบห้า รู้จากรัฐธิเบศได้ ทีนี้ เราก็จะ มาดูกัน ว่า เขาเล่นกันสนุกสนานแค่ไหน เริ่มจากเห็นลำไรลำไร เบาๆว่ารถติด แน่น เราก็จะได้เห็นอยู่แล้วนะฮะว่า ในที่นี้เนี่ย จะมี ในจออาจจะมองไม่เห็น เพราะว่าเทียน่าบังอยู่ สงกรานต์ในเรวดีปีนี้ก็ เหมือนจะมีแป้งน้อยไม่น้อยหรอก จะพูดว่ามีแป้งน้อยลง แต่กลับกลายเป็นว่าก็ยังไม่ได้น้อยลง แล้วก็แก๊งมอเตอร์ไซค์ก็ยังเยอะเหมือนเดิมน่ากลัวมากเมื่อก่อนเล่นมาได้ยังไงเนี่ย เอาละจ้ะ นี่คือสงกรานต์ในเรวดี ถนนจะเป็นสถานที่ที่ทำได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเต้นเดินเท้าเปล่า หรือหรือนอน ได้หมด นะจ๊ะ อยากให้เห็นเยอะกว่านี้จ้ะอ่ะ นี่คือสงกรานต์ ของถนนเรวดี สารพัดเพลงมาก ลูกเด็กเล็กแดง สมัยก่อนเคยเดิน ตุ๊ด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 อยู่แถวเนี้ย ปะแป้งคนนั้นคนนี้ สนุกสนานนะฮะ เห็นมอเตอร์ไซค์ชนรถเก๋งมั่ง รถเก๋งชนมอเตอร์ไซค์ กระบะชนมอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์ชนกันเอง มอเตอร์ไซค์ล้ม คนตีกัน ยิงกัน มอเตอร์ไซค์เฉี่ยวรถเก๋ง รถเก๋งเฉี่ยวมอเตอร์ไซค์ น่ะ เยอะแยะไปหมด ฉะนั้นการขับรถเก๋งในนี้น่ากลัวมาก เป็นเป้านิ่ง การขับรถเก๋งในเรวดีคือเป้านิ่งที่ไม่สามารถที่จะต่อสู้กับมอเตอร์ไซค์ได้ ถ้ามอเตอร์ไซค์เกิดเพลี่ยงพล้ำมาโดนเรา นะครับ ถึงแล้วสั้นๆ เอาเป็นว่าดูเรวดีสั้นๆไป ดีฝ่า ส่วนเราจะหนี เข้าบ้าน นะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ